เชิญ เดี๋ยว เอ้าลุงโหยังจะมาอีกคราวที่แล้วเล่นเสียหมดตัวยังไม่ใช้หนี้บ่อนเลยนะ
มาขอแก้มือหน่อย
ไม่ได้ ถ้ายังไม่ใช้หนี้แล้วก็ก็เข้าไม่ได้เอาตัวไปไป
ถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้นี่มีปืนด้วยเป็นสายตำรวจหรือเปล่าวะ
ฮะ
ล็อกตัวละลากตัวมันออกไป
ไปไปเองเราไปเอาไปเลย เดี๋ยว เชิญ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เสียเสีย โอ้โหวันนี้เดินตัวเบาใช่นะครับไม่เห็นเหมือนวันนั้นเลยวันนั้นเสียเล่นเอากระเป๋าเงินมาสักใบเบลเลอร์เลยนะ
เดี๋ยวครับเสีย ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ติ๊บเกือบลืมไปเลย
ขอบคุณ
เสียจะลืมขอบคุณครับ เฮ้ยทำไมรอบนี้ได้น้อยจังเลย เออคราวที่แล้วได้ต้องพันนะ
เออ
เจ๊รวยเหรอ วันนี้เจ๊รวย ได้จริงๆเนี่ย วันนี้รวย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 จริง
เออไกลอ่ะ คนนี้ได้เลยนะ เดี๋ยว ด่วนเลยด่วนเลย แก้แก้ตัว
แผงนะครับ
เด็กชี้แค่แว่นกา
รวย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 ขอให้รวยรวย ก้าวเปิดนะครับ น่าดูแล้ว หลายอันนะ เก้าเก้านี่ เก้าสองเด้ง โอ้ย แจกไพ่อะไรเนี่ยโอ้โกงหรือเปล่า ฮะ เจ้านี่มันโกงชัดๆโอ้ไปไปไปไม่เล่นแล้ว วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย อ้าวแล้วนี่ยืนทำอะไรเนี่ยก็นั่งเล่นสิเออ ย้ายโต๊ะดีกว่า ไอ้บ้านี่อีกแล้วเหรอ มันมาทำอะไรของมันที่นี่วะเนี่ย บ้าเฮ้ย
นี่ ลื้อมาชนอัวทำไมเนี่ยมองไม่เห็นคนหรือไง
อ้าว นี่เจ๊ คิดจะเล่นคนเดียวหรือไงฮะแบ่งคนอื่นเขาเล่นบ้างซิ
ปากดีอย่างเงี้ย ก็ลองดูสิ
เอามาเจ้ามือมาแจกมา อ้วนเนี่ยนะไปดูลายเท้ามาเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะอ้วนเนี่ยจะรวยเละ
เธอ รวยเละหรือโดนยำเละกันแน่
นี่ยายเจ๊ไฝ อ้วนไม่ได้อารมณ์ดีเหมือนหน้าตานะ
หรือว่าใคร หรือว่าอยากจะโดนนิ้วจิ้มตาแตก
อุ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลย <laughs> เอามามาเจ้ามือแจกมาอ้วนอยากจะลุ้นเต็มทีละ
อ่าใครจะแทงวางเงินสิ
อ่าวันนี้เอาให้หนัก
เจ๊กับเสียไม่เล่นแล้วไปดีกว่า
อ่าเจ๊โอ้โหใจใจไม่สู้เหรอเนี่ย
โอ้ มา ปล่อยก็ไปปล่อยก็ไปแก่แล้วอย่างเงี้ยแหละ <laughs> คนแก่
อ้าวเสียครับ เชิญเชิญนะครับเสีย อ่าเฮียครับเดี๋ยวใจเย็นครับรอเสียเขาก่อนโอ้โห เสียครับเชิญแทงได้เลยครับเสียแทงเป็นล้านเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย รับรองบอลเราเนี่ยยินดีรับไม่อั้น
เออ ครั้งที่แล้วที่ฉันมาเนี่ยฉันได้หรือฉันเสียนะฉันจำไม่ได้ละ
อ้าวเสีย นี่เล่นเสียห้าล้านนี่เสียยังจำไม่ได้เหรอ
เสียจำไม่ได้ หรือไม่ใช่เสียกันแน่
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที